อันนี้คุยเรื่องอะไรครับเอ้ยคุยกับผมก่อนเลยไหม
อันนี้ไอ้เนี่ยพี่ คุยคุยเลยก็ได้พี่พี่โนน่าจะยังไม่เข้าน่าจะช้าจัดเลยคุยเลยคุยเลยพี่คุย
เดี๋ยวก็ต้องถามพี่โนอยู่ดีถ้าผมคุยไปมันจะเสียเวลาเปล่า
เอ้ยลองพูดมาก่อนเลยก็ได้ครับเพราะบางเรื่อง
ผมเสียเวลาดิผมเจ็บ ผมใช้น้ำลายได้จำกัดอะดิ
ก็ต้องลองอะครับ
นั่นแหละกลัวน้ำลายมันจะเสียเปล่าอ่ะอยากให้มันไม่เสียดิ
ไม่เป็นไรครับผมก็ถือกฎอยู่เหมือนกัน
ได้เหรอสิ่งที่ผมโดนมามันก็ไม่มีในกฎหมดเลยนะ
แบบไหนครับ
อื
เอาดีๆ
ถ้าแบบที่ผ่านมาชี้แจงไปหมดแล้ว
ม อืม
เอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆ
เอาแล้วดิเจอตัวแข็งแล้วดิเจอ
อ่านลองอธิบายมาครับเดี๋ยวผมเล่ากฎให้ฟังเป็นข้อเป็นข้อ
พระจันทร์แล้วเนี่ยพระจันทร์ฉายแล้วดิเจอพระจันทร์ฉายดิ
เอาละเอาเรื่องแรกเลยกันนะเรื่องหกBBC ทำไมผมไม่ได้ตีครับ มันไม่มีในกฎแล้วพี่โนตัดสินอะใช่พี่โนตัดสินว่าไม่ให้
BBC
เอาดิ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 
ตีอะเพราะอะไรครับ
เรื่องที่ ขับรถเข้าไปเองในบ้านเหรอครับ
ไม่ครับเรื่องที่พวกผมโดนขังดิ
โดนขังตรงนี้มันไม่มีในกฎอยู่แล้วครับแล้วอีกอย่างเนี่ย
อืม
อ้าว
อืม
มันก็เหมือนเป็นการบุกรุกบ้าน การที่คุณเข้าไปอย่างนั้นอะ
อืม
กับ บ้านที่เป็นอริอยู่แล้วอะ มันมองได้หลายมุมครับ
บุกรุกยังไงอ่ะผมเหนือกว่าเขาอ่ะผมจะบุกรุกยังไงอ่ะ
ก็อย่างที่เห็นนะครับคือมันมีการแจ้งบุกรุกเกิดขึ้น
เขาขังนะ
ขังแต่ว่ามันเกิดจากการขับเข้าไปแล้วก็ให้การจาก TC เทสอะครับว่าโดนชนเข้าไป
นะแต่โดนขังนะไม่เกี่ยวดิว่าจะเข้าทางไหนแต่สุดท้ายโดนขังนะ
ใช่ครับแต่เรื่องเนี้ยมันตัดสินว่าเล่นไม่ได้ไปแล้วแล้วอีก
อ้าวเอาแล้ว
อ่าเพราะอะไรอ่ะเพราะอะไรเพราะอะไรเพราะอะไร
อย่างมันก็ยังไม่มีมูลอะ
หลักฐานก็มีนะ
ก็อย่างแรกครับหลักฐานที่แจ้งมามันคือหลักฐานเท็จครับแล้วก็
เอาดีๆเอาดีๆตอบคิดดีๆระวังพลาดนะ
แล้วถ้าถามกลับคืนนะครับว่ามีรูปตอนที่โดนชนเข้าไปหรือเปล่า ตอนนั้นก็ไม่เห็นมีนะครับ
เอาดีๆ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 คิดดีๆพี่จะถามแบบเนี้ยคิดดีๆนะ
มันมีไหมล่ะครับ
ไม่คิดดีๆนะผมถามทีซีเนี่ยว่าคิดดีๆนะ
ถ้าผมคิดดีละ
อย่าทำให้ทีซีมันแย่ไปกว่านี้เลยเอาจริง
มันแย่ยังไงครับเพราะว่าที่ผ่านมามันก็ไม่ได้แย่ลงไปกว่านี้นะ
เอามันแย่อยู่แล้วเหรอแต่ไม่ได้แย่ลงไปกว่านี้
ๆ <laughs> ห้าดีว่ะ แล้วเขามีหลักฐานไหมครับว่าเขาไม่ได้ชน
ตอนนั้นได้ขอกันหรือเปล่าครับ
ขอแล้วครับผมขอเขาแล้วครับ
ไม่มีครับหลักฐานนั้นอะ เหมือนที่ ขอฝั่ง JK เหมือนกันว่ามีช็อตที่โดนชนไหมเพราะว่าเห็นมีทุกช็อตเลยยกเว้นตอนโดนชนเข้าบ้าน แล้วอีกอย่างมันก็หลักฐานไม่เพียงพอในการซื้อ story ครับ
<laughs> จะตอบเลยดีกว่าทีซีมันจะทำให้ดูไม่ดีครับ เราพี่โนมาดีกว่า เตือนว่าเป็นห่วง อันนี้คุณรู้ป่ะครับว่าสิ่งที่คุณพูดมาเนี่ยผมเคลียร์พี่โนมาขอโทษแล้วนะ รู้ป่ะอันนี้คุณรู้ป่ะ
ครับผมอันนี้รู้ครับแต่อันนี้คุณถามย้อนหลังมาผมก็ต้องตอบย้อนหลังให้ ถ้าเกิดคุณไม่ถามเรื่องมันก็จบที่ขอโทษ
ไม่พี่โนบอกว่าเรื่องนี้เล่นดีนะจริงๆพี่โนบอกว่าเล่นได้นะเรื่องเนี้ยรู้ป่ะ
สุดท้ายปลายทางมันก็ผ่านไปแล้ว อันนี้ไม่รู้ครับ
เออ ก็นั่นแหละเงียบๆไปดีกว่ารอพี่โนมาผมว่าง่ายกว่า เพราะเราไม่รู้ไงอย่าเพิ่งพูดดีกว่าครับอะไรที่ไม่รู้อะ
เป็นเรื่อง ตะวันดับ
ก็ไม่เป็นไรครับพี่เขาน่าจะคุยกันแล้วเดี๋ยวเรา รอในส่วนของพี่โนดีกว่าพี่
ก็ผมบอกแล้วไงถ้าผมพูดไปมันจะเปลืองเปล่าผมบอกแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไอเนี่ยตอถอดชุดทำไมเนี่ย
เดี๋ยวเขาออก TC เหตุผลลุงเอาออกไปเถอะครับ <coughs> ออกไปเถอะครับ ตีมีกาแฟปะ มีกาแฟปะขอกาแฟด้วย
มีครับลุงมีครับมีครับ
TC ครับไป
423 423
เลขอะไรครับลุง
มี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 
423
นี่ครับ
ไอ้นี่มันเข้ามึงเข้าไปด้วยนะ
อ้าวลุงเต็ม
กว่าจะมาน่ะชาติหนึ่งอะไอ้เหี้ยมิโนะอะ
Connected. Sound muted. Sound resumed.
ไปโดนตีบ้านใช่ไหมบ๊อบ โอเค
Sound muted.
ปัญญาอ่อนจัดไอ้เหี้ยเนี่ย เรื่องที่แบบ คุยกูพูดไปมันก็เสียน้ำลายอ่ะไอ้เหี้ยสุดท้ายแม่งก็ตัดสินแบบถามคนนู้นถามคนนี้เหมือนเดิมไอ้เหี้ยรอทีเดียวแม่งจบกว่า จะให้คุยแบบกับคนนู้นรอคนนู้นมารอคนนี้มาไอ้เหี้ยทำเพื่ออะไรวะ
มีอะไรกันนี่
ไม่กูรอคุยกับ TC รอคุยกับพี่โน
รอก่อนตะวันฉาย รอโจมาก่อน รอก่อนใจเย็น ใจเย็นนะพี่ โน
ไอ้หัวเขียวทรงคุยรู้เรื่องกว่านะเอาจริงๆอ่ะไอ้เหี้ย คำพูดนี้น่าโดนส้นตีนจัดอ่ะ
เออเรา
ไม่แปลกเลยนะเว้ยที่แบบว่าสมมติถ้าแบบ เออพี่โนมาคุยดีใช่ไหมแล้วเจอไอ้เหี้ย TC คนนี้ไปคนอื่นมันก็มอง TC กวนตีนทุกคนอ่ะเข้าใจปะ พี่โนอะคุยง่ายเอาจริงๆอ่ะหรือว่า TC คนอื่นที่เขาแบบพยายามฟังเหตุผลเราอ่ะโดยที่ไม่ได้เบ่งน้ำเสียงแบบแอคมา หัวเขียวอีกนานไหมครับกว่าพี่โนจะมา
เดี๋ยวไม่แน่ใจครับอันนี้ให้คำตอบไม่ได้นะครับไม่รู้ว่าจะมาตอนไหนเหมือนกัน
แล้วมึงไปทำอะไรก่อนก็ได้ไปเดี๋ยวกูไอ้นี่เองคุย TC เองอะไปทำอะไรก่อนก็ได้ไป ไปก่อนไปก่อน อะไรของพี่โนเนี่ยไอ้เหี้ย